อยากให้เห็น มะนาวแป้น ไร้เมล็ดนะฮะ ดก สวยมากเหมือนกัน อันนี้ ต้นนี้คง คิดว่าจะใช้ จะใช้ทำพันธุ์นะฮะก็คือจะลอง ตอนกิ่งเขาดู นะครับว่า เอาไปขยายพันธุ์เพราะตอนนี้ สวนเรายังรับได้อีกหลายร้อยต้นแต่ว่าเมื่อก่อนไปซื้อพันธุ์เข้ามาก็แพงอยู่ อ่ามันมีกิ่งกระโดงเยอะ เขาบอกเวลาตอนให้ให้ใช้กิ่งกระโดนเนี่ย แล้วบังเอิญได้รับแรงบันดาลใจจาก เพื่อนใน TikTok ของผมเนี่ยแนะนำมาว่าตอนเลยพี่ตอนเลย นะแล้วก็ผมก็ตอนไม่เป็น แล้วก็ไปเห็นเครื่องมือที่เขาใช้ตอนแบบไทยประดิษฐ์ โอ้ผมก็ชอบนวัตกรรมแล้วน้องๆ คนไทยทำอ่ะผมชอบก็อุดหนุนเข้ามา เดี๋ยว จะลองตอน กิ่งมะนาว นะได้ผลยังไงจะ ให้เพื่อนๆดูนะครับในกิ่งกระโดงสวยมาก แต่ผมไม่กล้าตอนอ่ะเพราะว่าฝีมือผมไม่ดี แต่ตอนนี้ได้เครื่องมือมาละ พรุ่งนี้พรุ่งนี้กะว่า จะลองตอนดูว่าพันธุ์นี้ นะพอตอนไปแล้วไปปลูกเนี่ยมันจะเหมือนต้นแม่มันหรือเปล่า นะครับ